สวัสดีครับพบกับเรารายการอร่อย
สวัสดีค่ะ
เอา Thailand นะฮะ
เดย์ Thailand นะครับวันนี้ผมกับน้องมาร์คพาคุณผู้ชมมา
ที่
หาของกินเช่นเคยนะครับ
อ่า
อ่ะ
นะวันนี้มาร์คก็มีแขกรับเชิญพิเศษที่เป็นพิธีกรร่วมกับเรา วันนี้เป็นใคร
ใช่แล้ว
นะเดี๋ยวให้เธอแนะนำตัวดีกว่าว่าเธอเป็นใครมาจากไหนนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเนมนะคะ เป็นเอ่อนักศึกษามขนี่แหละนะคะ ก็
เออ
รู้จักกันนะก็
รู้จักกัน
ชั้นปีไหนฮะ
เลยชวนมา ปีขึ้นปีสี่นะคะ
ขึ้นปีสี่นะครับ
เลยชวนมาเขาบอกว่าชวนมากินไอติมฟรีนะเนมเลยรีบมาเลยนะคะ
นั่นไงโอเคนะครับเขาบอกว่าจะพามากินอะไรนะไอติมเหรอ
<laughs> ค่ะ ไอติมนะ
อ่าเขาบอกว่าช่วงนี้มันเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว
ไอติม เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว
ใช่นะคะ
เดี๋ยวฝนตก
เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนแต่ตอนนี้
มา
ตอนนี้เราอยู่หน้า
หน้าร้านกันแล้วนะตอนนี้นะคะ
ร้านอะไรเอ่ย ไอติม
ภูเขาไฟ
ภูเขาไฟนะคะ
อ่า
ทำไมเขาเรียกว่าภูเขาไฟ
สรุปมันจะหนาวหรือมันจะร้อนเนี่ย
ร้อนร้อน
ร้อนใช่ไหม
ไอติมภูเขาไฟ
นะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่า
เป็นการ mix ระหว่างภูเขาไฟกับไอติม
ใช่ไปเอาดินภูเขาไฟ
ค่ะ
ภูเขาไฟมาทำเป็นไอติม
ไม่ใช่
มันจะกินได้เหรอนะ
จริงๆจริงๆจริงๆในร้านเขาบอกอย่างนี้จริงๆกินได้กินได้เ
เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างในเลย
โอเคนะ
ดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่าว่าจะเป็นภูเขาไฟไอติมยังไงนะ
นะกัน อ่า
ค่ะ
ครับเดี๋ยวเข้าไปเลย
เฮ้ย เบนธาราทิต
เฮ้ย
ไม่ใช่ อันนี้มันทักแล้วใช่ไหม
ใช่ที่ทางแล้ว
อันนี้
อันนี้
พี่เบ็น เดอะว๊อยซ์ นะคะ
อ่า
อ่า สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
ครับหลายคนจะ
อันนี้
คุ้น
ไม่ปกติเราเห็นอยู่ตามตามร้านที่ไม่ใช่ร้านแบบเนี้ย
ๆอ่า
อ่า
ร้านอะไรร้านอะไร
ปะยา
ปะไม่ใช่นะแต่วันนี้คือพี่รู้ว่าทำไมวันนี้ฝนถึงตกนะครับนะ
อ่า
นางมาอยู่ที่ร้านที่มันไม่ใช่ร้านที่เราที่เราเจอทุกวันนะมาร้านไอติมร้านนมนะครับ
อ่า
เกรงว่าฟ้าจะผ่า
คุณผู้ชม
แบบต้องมีเปลี่ยน
ด้วย
feel กันบ้างนะคะค่ะ
เปลี่ยน feel นะ แนะนำตัวเป็นทางการว่าเขาเป็นใครมาจากไหนนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเบนนะคะก็ขับมอเตอร์ไซค์มาจากบ้านโนนม่วงนี่แหละค่ะไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ
อ่า เอาชีวิตจริงพี่ชีวิตจริง
อ๋อชีวิตจริงก็เบนเนี่ยแหละค่ะมาจาก The Voice สองค่ะ
The Voice สอง
เดี๋ยวไว้สองอ่ะ
อ่า
อืม
The Voice สองนี่คือตอนนี้มัน The Voice อะไรแล้วคุณพี่
The Voice อ่าล่าสุดนี่คือสี่
จะสี่แล้วพี่
เพิ่งออดิ
ซีซั่นที่สี่
ซีซั่นที่
อ่
แล้ว
สี่แต่
า
อ่า
แล้วเพิ่งเพิ่งสมัคร
ออดิชั่น
ใช่
ออดิชั่น
นะคะ
เพิ่งสมัครออดิชั่นกันไป
กันไป
แล้วแล้วตอนนี้คือทำอะไรที่ไหนเอ่ย
ตอนนี้ก็ร้องเพลงกลางคืนทั่วไปทำงาน
เป็นกลางคืนเป็นผู้หญิงกลางคืน
แล้วแล้วแล้วพี่
ใช่เป็นผู้หญิงกลางคืน
เชื่อไหมครับคุณผู้ชมผมเคยเคยร่วมงานกับพี่เบน
เออเออ
ช่วงเมื่อ
หลายเดือนปีก่อนปีก่อน
ปีสอง ปีปีที่แล้วปีที่แล้วผมไปจ้างจ้างพี่เบนไปร้องใน
ใช่
ในในงาน Thank you Party ของบริษัทนะครับนะ
อ่าอ่าคือคือจำได้วันนั้นไปแบบ
จำได้อยู่อุดรอุดร
ไกลมากตอนแรกบอกว่าเออไม่ไกลเท่าไหร่หรอกพอขับไปเอ้ยนี่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ตัวเมืองแล้วนะออกไปไกลมากแล้วส่งแล้วพี่สาวเนี่ยพี่ที่เป็นทีมงาน sound เนี่ย sound engineer เนี่ยส่งส่งแบบ
อื ม
location มาแล้วก็เปิด location ปุ๊บขับไปตาม
อ่า
จี พี เอส ปุ๊บรถตู้ก็ไม่งงเออมี จี พี เอส นำทางสักพักเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายลงป่าอ้อยต่อออกมาไม่ได้ค่ะ คือตอนนั้นหลอนมากแล้วมันมืดอะเลี้ยวซ้ายลงป่าอ้อยก็เลยบอกเฮ้ยพี่แม่งใช่เปล่าวะที่ไหนได้ซ้ายข้างหน้า
อ่า
อื
เราผิดไงมันบอกทางลัดแต่ทางลัดไปไม่ได้
ม อ๋อมันติดป่าอ้อย
เราก็เลยเออเราก็หลอนกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็น
นะฮะ
ประสบการณ์ร่วมงานอันโหด
อ่า
ประสบการณ์โหดร้ายมากค่ะ
ร้าย
ไกลมากนะ
คือดึกอะแล้วไกลไงก็เลยเออแต่ว่าโอเคอะสนุกดี
สนุกสนุกนะ
ก็คือแต่ว่าที่
เป็นงานเดียวแล้วก็งานสุดท้าย
ก็รับรับรับงานที่แบบว่า
ค่ะ
ร้องตามร้านประจำแล้วก็ร้องงานใหญ่ด้วย
ใช่ก็จะมีก็เหมือนนักดนตรีทั่วไปปกติแหละค่ะก็จะเล่นตามร้านอาหารเล่นรับงานแต่งเป็นอีเวนต์บ้างอะไรบ้างก็ทั่วไป
ส่วนส่วนส่วนพี่เนมได้ทำอะไรฮะ
ร้องเหมือนกันนะคะ
อ๋อ
ร้องร้องร้านอาหารไหมคุณพี่
อ๋อที่ ใช่ค่ะ
คุณน้องคุณน้องร้านอาหารด้วยเหรอ
ร้าน ร้านอาหารร้านเครื่องดื่มนะ
อ๋อ
ใช่ร้านอาหารและเครื่องดื่มแต่ไม่ใช่
ร้องเหมือนกัน
นะ
ร้านนมเนาะ
อ่า <laughs> ร้านนมหายากนะ
ร้านนมไหมอะ
เราต้องเปิดแนวใหม่นะครับ
ค่ะ
อ่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านอ่ะไอศครีม
อ่ะ
ภูเขา
ภูเขาไฟ
ภูเขาไฟ
นะคะ
เรามีเมนูไหมจะเอาเมนูมาดูว่าเราจะสั่งอะไรกินดี
โอเค
นี่ไงข้างหลัง
ตอนนี้เราก็มาพบกับเจ้าของร้านไอติมภูเขาไฟนะครับเชิญ แนะนำตัวหน่อยนะฮะเป็น
สวัสดีค่ะ
เป็นเจ้าของ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็น
สวัสดีค่ะ
พี่เบนนะฮะเป็นเจ้าของร้านอ่า
ไอติมภูเขาไฟนะคะ
ไอติมภูเขาไฟอ่า
ค่ะ
ชื่อเหมือนกันกับแขกรับเชิญเราเลย
อ่าชื่อ
พี่เบน
อย่าโฟกัสนะ
เบนเหมือนกัน
นี่นะ
น่าจะเสียงดีเหมือนกันใช่ไหมคุณพี่
อ๋อไม่เลยค่ะ
อ๋อนะ ไม่อยากให้พี่เบนแนะนำเกี่ยวกับว่าทำไมร้านร้านเราถึงชื่อว่าเป็น
ค่ะ
อ่าชื่อนี้ว่าเป็นไอติมภูเขาไฟเอาภูเขาไฟมาทำเป็นไอติมไหมหรือยังไงหรือมีแนวคิดยังไง
อ่า
มีแนวคิดยังไงใช่ไหมคะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อเราเราได้ไอเดียมาจากการที่ทำปล่องควันปล่องไฟ เหมือนภูเขาไฟอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่าเอ๊ะจะเอาแบบจะทำให้มัน เอ่อติดหูยังไงอะไรเงี้ยค่ะชื่อร้านให้แบบว่าให้คนรู้จักยังไงอะไรเงี้ยก็เลยเอ่อคิดขึ้นมาได้ว่าโอเคงั้นเป็น Volcano ละกัน
อื ม
Volcano Ice Cream อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เลยแบบว่า
อ่า
เลยออกแบบโลโก้อะไรเงี้ยเหมือนกับเป็นปล่องภูเขาไฟแล้วก็มีไอศครีมที่เป็นแบบว่าวิปครีมไหลออกมาเหมือนลาวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ไม่แต่ผมเห็นเห็นที่เขารีวิวในใน
อ๋อ
Facebook เขาบอกว่าเป็นไอติมที่เป็น handmade หรือเป็นไอติมที่ที่ทำเอง
ทำเอง
ใช่
อันนี้จริงๆ
อ่า
ค่ะใช่ค่ะเป็น homemade ค่ะก็คือที่ร้านจะใช้วัตถุดิบทุกอย่างในการทำอย่างดีเลยอย่างเช่นแบบว่าถ้าเป็นสตรอเบอรี่ก็จะใช้สตรอเบอรี่สด
ใช่ไหมครับ อ๋อ จริงๆอ่า
ใช่ทุกอย่างก็คือแบบ
ไม่ใช่
จะเน้นพยายามแบบให้มีเนื้อแล้วก็เอ่อถ้าเป็นแบบช็อกโกแลตก็ใช้แบบช็อกโกแลต
ท็อป
dark chocolate แบบอย่างดีเลยอะไรเงี้ยค่ะของเบลเยียมอะไรเงี้ยคือทุกอย่างก็จะพยายามแบบว่าใช้วัตถุดิบอย่างดีทุกอย่าง
อ๋อ
อย่างดีนะครับ
ในการทำ เนื้อก็จะแบบว่าเข้มข้นแล้วก็ละมุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆมันมาถูกช่วงเนาะช่วงนี้แบบค่อนข้างร้อนไงคนก็จะหาอะไรเย็นๆกินกัน
ใช่ ค่ะ
หน้าฝนก็ยังร้อนอยู่นะ
ที่จริงฤดูฝนนะแต่แต่ร้อน
เออจริง
คือถ้าพี่อยู่มาปีหนึ่งเนี่ยยังไม่เคยเจออากาศหนาวเลยนะคือหน้าหนาวก็ร้อน
ๆใช่ ปีนี้ปีนี้ค่อนข้างแบบว่าร้อน
ค่ะ ร้อนนะ
ร้อนร้อนร้อน
ร้อน
ต้อง
มาก
ยาว
หันตูดให้แดดตลอด
<laughs>
อยากถามว่ามีเมนูแนะนำอะไรคะร้านนี้
คือตอนนี้ไฮไลท์เลยที่ลูกค้าชอบเนี่ยก็จะเป็นเอ่อตัวภูเขาไฟ
อะไร ภูเขาไฟ
ก็จะมีภูเขาไฟที่เป็นเอ่อภูเขาไฟ volcano ค่ะก็จะเป็นข้างล่างเนี่ยเราจะรองด้วยวาฟเฟิลแล้วก็ข้างบนจะเป็นไอศครีมแล้วก็จะมีเอ่อวิปครีมทุกจุดแล้วก็แต่งด้วยผลไม้สดอะค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นทีเด็ดของร้าน
ใช่ค่ะเป็นไฮ
คือมาต้องสั่ง
ตามชื่อเลย
ไลท์ ใช่
ยัง
ตามชื่อเลย
ภูเขาไฟดังนั้นเรา
ไงคะ
คือเป็น
เอาหนึ่งที่ชุด
ใช่
อ่า
ใช
ใหญ่
วันนี้มาแล้วก็
่
ได้เลยค่ะ
ต้องสั่งแล้วกันนะคะ
แล้วมีอะไรที่ที่ที่คนเขาสั่งเยอะๆกันนอกจากที่เป็นภูเขาไฟ
ยอดฮิตค่ะยอดฮิต
อ่าก็จะมี honey toast อะค่ะแล้วก็คือ
อันนี้โชว์
honey toast เนี่ยขนมปังของเราจะใช้ไม่ใช่แค่เนยสดอย่างเดียวอะไรเงี้ยค่ะเรามีวัตถุดิบอะไรที่จะทำออกมาให้มันแบบว่า อร่อยแล้วก็ smooth กว่านั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนพวกซอสสตรอเบอรี่อะค่ะเราจะใช้เนื้อสตรอเบอรี่จริงๆมาทำอะไรเงี้ยค่ะไม่ใช่ค่ะทำซอสสตรอเบอรี่เองใช่
ซอสก็ทำเองเลยครับ ขนมปังก็ทำเอง
ไอติมก็ทำ
ค่ะ
อันนี้ก็ทำเอง
เองด้วยค่ะ
ใช่
It's Construct Productions. Hey.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราสี่คนนะคะกับในช่วง
อร่อยเด้อร่อย
ไอ้เจ๊อร่อยเด้
นี่
วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
ที่ร้าน Sod Smo ค่ะ
สดสโม
โอ้สุสโมขายอะไรบ้างคะสุสโม
ขายทุกอย่างค่ะถ้ามึงอยากสั่งอ่ะ
อ่าเดี๋ยวแนะนำตัวกันละกันนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อพึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะไม่หลิวค่ะ
สวัสดีค่ะบอมค่ะ
สวัสดีค่ะปอยค่ะ
วันนี้พวกเราสี่คนมาพร้อมกับชื่อแก๊งว่าอะไรคะ
ชื่อแกงว่าใสใส
เอ
นี
อ
หมายถึงห่น้าใส
ไม่ค่ะไสยศาสตร์กับไสยกรรมเนี่ยแหละค่ะ
ดูหน้านะคะ
มัน
แต่
มัน
ดูไม่ออกนะว่าทำอะไรบ้าง
เออ
เอาวิเคราะห์ทีละคนค่ะ
อืม
สาวคนนี้นะคะทำอะไรบ้างคะสาวสวย
ที่จริงก็ไม่ไม่ไม่ได้ค่อยผ่านมีดหมอเท่าไหร่อะค่ะ
อ๋อ
ผ่าครั้งหนึ่งก็คือใหญ่เลย
ก็คือแบบ อะไรเลยอย่างเงี้ย
อ่า
เจ็บปะ
ก็
มึง
ล่ะ
ไม่ต่างกันนะคะ
มันอยาก
มึงมึงไม่มี
อ๋อ
อวดอ่ะ
มึงไม่มี
ต่างกับใบหลิวมากเลยนะคะ
มึงไม่มีเลยปะ ทำไมคะ
นี่ทำมาได้แค่นี้เลย
ให้เกียรติตัวแหละ
จมูกสี่ค่ะคางสองนะ
คือแบบ
เฮ้ยไม่จริงค่ะแอนตี้ศัลยกรรมแม่บอกไม่ให้ทำเลย
คะนมสี่ค่ะ โอ้โหดูหน้ามันสิคะเนี่ย
นี่นมนมนี่ว่าจะไปอัพอีกรอบนะคะเนี่ย
อ้าวแล้วน้องมอมล่ะคะทำอะไรบ้างคะ
อ่ะแล้วมองว่าไงคะ
ก็แค่โบท็อกอย่างเดียวค่ะ
เหรอ
อ๋อเหรอคะ
ปิดปิดคางได้ไหมคะ
โอเคค่ะ
โทษนะคะ
โอ้ยอย่าจับมันจะเบี้ยว
อ่ะปกติแล้วเนี่ยพวกเราจะไม่ค่อยมาร้านนมเท่าไหร่เนาะวันนี้เรามาสั่งอะไรบ้างคะเด็ก
อ่าเริ่มก่อนเลย
อ่ะแล้วไม่มีใครมารับเมนูกูเหรอ
รับ
ๆสั่งไปแล้วสั่งไปแล้ว
สั่งไปแล้ว
อีกแป๊บหนึ่งเขาจะมาเสิร์ฟนะคะ
ตามนั้นค่ะ
วันนี้มีอะไรพิเศษบ้างเมนูที่เขาบอกเป็น signature ของร้านนี้คืออะไร
เขาบอกว่าปังเย็นอร่อย
เอออะไรอะไรสิบล้อสักอย่าง
เราก็สั่งไปแล้วด้วยเมื่อกี้
สิบล้อ
มึงสิบล้อ
อาชีพผัวของเขาเลย
ข้างทางไม่เอาข้างทางไม่เอา
มึงนี่มันเมนูอาหาร
เออ
มันไม่ใช่เมนูนม
ไม่หนูสั่งอะไรไปวะสั่งนมชมพู
เออ
ได้ชมพูชมพูอย่างเงี้ย
อะไรชมพูคะหัวนม
หัวนม
ว่าละอ่ะหิวแล้วค่ะหิวแล้วค่ะ มาเลยค่ะหนึ่งสองสามต้องมาค่ะนี่ท่านนี้ทำเร็วมากเลยนะคะ จนน้ำแข็งละลายแล้วอะค่ะ
อันนี้จะแนะนำนะคะ ตัวนี้เป็น
อะไรคะ
นมเย็นค่ะ นมเย็นปั่นนมชมพูสิ
นมชมพู
อันนี้ล่ะคะ
อันนี้เป็นโยเกิร์ตปีโป้ใช่ไหมวะของคุณนะเออใช่ใช่
นี่
อันนี้
น้ำตาลปั่นค่ะ
มึงอันนี้อะไรวะ อันนี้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 พิต้าเดวิต้าปั่นอันนี้พิต้าเย็น
โอ้ยน่ากิน
เฮ้ยมึงมันโหก
อะไรหกอะไรหก
นม
เช็ดเช็ดนมหกเหรอคะ
นมกูนี่แหละ
ไม่น่าเรามองไม่เห็นเลย
อ่า อันนี้
ด้วยนี่นี่
อันนี้
คืออะไร
อันนี้
อันนี้ปังเย็น มึงมันไม่ใช่เกล็ดน้ำแข็งหรอวะ
กินอ่ะ
เฮ้ยช้อนนี่มีอันเดียวเหรอคะ
คือมาสี่คน
ได้ข่าวว่ามาหนึ่งสอง
ขอช้อนเพิ่มได้ไหมอ่ะ
อ่า
เฮ้ยอันนี้ก็เก๋นะคุณ
อันนี้คืออะไรคะคุณ
รีบกินรีบกิน
ภูเขาไฟปะ
ใช่ใช่ใช่
คือให้เหลือสิบล้อ
เฮ้ย
อันนี้สิบล้อไม่ใช่เหรอ
ในล้อมันค่ะดิฉันเห็นแต่
นี่ไงล้อที่หนึ่งล้อที่สองล้อที่สามเนี่ย
ล้อบ้านคุณเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะมึงก็กล้าพูดนะ
มึงเขาเขาเอาน้ำตาลมาให้
เชสหน่อยค่ะ
เขาเขาเอาน้ำตาลมาให้โรยกับอันนี้มึง
เชียสหน่อยค่ะคุณคะ
อาเชส
มึงตัวเนี้ยเขาเรียกว่าสิบล้อถูกปะ
ไหนคะกี่ล้อ
สิบล้อ เดี๋ยวเรามานับกันนับกันนับกัน
นับก่อนนับก่อนนับก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค
โอเค
ครบค่ะ
มึงอยากรู้ไหมอะกินกับอะไรขนมปังสิบล้ออะไรอร่อย
อะไร
เกี่ยวอะไรอร่อยคะ
คะ
นี่มึงกูไปงานมา เมื่อกี้
มันคือ
ดักแด้อบ
open ค่ะ open open ค่ะ
ดักแด้อบแห้งมึง
ดักแด้อบแห้ง
คือ
ผู้สนับสนุนรายใหญ่
คือเราไปงานเขามาเขาให้เรามาฟรีเราก็ต้องแบบมึง
สนองความ
เปิดไม่ออก
แม่แม่มันจะโรยหน้าก่อนปะ
มึง
เร็วๆค่ะ
อย่าเพิ่งกูเปิดไม่ออก
มึงกู
คือกูรู้ว่ามันอร่อยแต่ว่ากูไม่ต้องกูไม่แย่งมึงกินหรอกมึงโอเคปะกูไม่แย่งมึงกินแน่นอน
นี่
นี่
อร่อยมาก
ซูมหน่อยค่ะ
ซูม
กระป๋องละสามสิบห้าบาทไปหาซื้อนะคะ
นะคะ
ขายที่สนามบินค่ะ
นี่
อุ้ยมึงอร่อยกว่ารสต้มยำอีกอ่ะไม่หมดอร่อยกว่ารสต้มยำอีกอ่ะ
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย confirm
นี่
เป็นไงคะ
อ้าวจมูกอยากกินด้วยเหรอคะ
เรียกอลองดูไหมคะ
อ้างว่างไม่ได้ไง
มึงมันเป็นแบบ
อร่อยปะ
โซไหมคะโซไหมคะ
มัน so amazing มากๆเลยอ่ะ
ตำรับแม่บ้านอีสาน
สบายหอยเมนแล้วมึง
โอ้โห
โอ้ย อืมมันละมุนลิ้นมากๆเลยอะค่ะ อันนี้ลืมบอกชื่อเมนูนะคะ ชื่อว่าสตอสับรางนะ
ล่างนี่เหมือนด่าใครสักคนนี่แหละ
ไม่ได้ด่าใครค่ะสตอสับราง
เหมือนใครอ่ะแค้น
มันแฟนเก่าพึ่งหรือเปล่าคะ
ว้าวอย่าเลยค่ะ คนไทยเขาก็รู้จักอะค่ะคุณค่ะ
เอาเหรอ อ่ะวันนี้นะคะ ใครมีแบบว่าผลงานดีๆของตัวเองนะคะ เราจะเอาออกมาขายกันนะคะ
แปลว่าเราก็ยังอยู่ในช่วง
ขายตัว
เริ่มที่คนแรก
รีบ present กันสุดฤทธิ์
เริ่มที่คนแรกเลยปอยเมียจะขายคะ
ที่จริงก็
มึงอย่านาน
มึงคิดว่ามึงเป็นแต้วเหรอคะ
อัดซะ
จิกกล้องซะ
มึงอย่านาน
ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็สามารถติดต่องานได้นะคะ
รับอะไรบ้างคะช่วงนี้
ก็ที่จริงก็รับหมดอะค่ะ เพราะว่าตอนนี้กินแกบ
ทำนมหมดแล้ว
มึงกินแกะแต่กูแย่งข้าวหมาข้างบ้านค่ะ
กรุณาช่วยช่วยจ้างหน่อยค่ะ เพราะว่ากำลัง
ช็อตค่ะช็อต
ช็อตมากค่ะ
เพิ่งเสียเงินไปห้าหมื่นลงจากที่อะไรคะ
อะไรนะคะ
ตรงไหนใหญ่ก็ตรงนั้นล่ะค่ะ
น่าจะหกนะมึงรวมค่าเดินทาง
เออหกค่ะหกค่ะเป็นเสร็จ
อ๋อหมายถึงนมหกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วน้องบอมเหรอคะมีอะไรไหมคะช่วงงาน
ตอนนี้ก็ใครที่ดูรายการอยู่อย่า
สตาร์มือทอง
อย่าพึ่งกูขาย
อ๋อโอเคโอเค sorry
เฮ้ย
ใครอยากปรึกษาศัลยกรรม
เดี๋ยวสิที่จริงเมื่อกี้ไม่ได้ขายเลยนะ
โอ๊ยฟังกูก่อน ใครอยากปรึกษาศัลยกรรมก็ติดต่อมาได้นะคะ ที่แบบ ไอ จี แล้วก็ Facebook บอมนะคะ
นึกว่าปิ่มซีโฟค่ะตอนเนี้ย
อืมไม่ไม่ไม่
ซันนี่ค่ะ
นะ
ซันนี่ซันนี่ยู
ซันนี่ซันนี่
อ๋อซันนี่ซันนี่นาแน่นมาก
โฟ แล้วก็แบบว่างานอีเวนต์มันก็รับนะคะ งาน staff แบบว่า run คิวอะไรเงี้ยเออรับหมด ค่าตัวก็ไล่ๆกันกับพวกเนี้ยค่ะ
เออ
อ่า
ได้เร็วละคะ
สวัสดีค่ะไปหลิวนะคะ
หมดเวลาค่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแบบว่าเป็น เอ็ม ซี ไงก็แบบพูดได้
อ่าเออให้รู้ไงเป็น
อ่
เอ็ม ซี
ให้รวยเป็น
า
เอ็ม
เออเออ
ซี นะคะติดต่อจ้างงานได้ค่ะ
อ่า
ช่วงนี้อาจจะแบบว่าบวมๆหน่อยก็แบบโสด
บวมเบียร์ค่ะ
เออก็แบบ
โสดไหมคะโสดไหมคะ
โสดมากค่ะก็ไม่จริงไม่ได้โสดนะ
เออสเปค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 
สเปคนะคะใครก็ได้ขอเป็นคนดีที่ไม่เจ้าชู้ค่ะอ่า
อ่า พอที่ผ่านมาเป็นไงคะ
เยี่ยมมากโอ้เซนเซอร์เซนเซอร์
ถามกูสิถามกู
โอเค อ่ะเป็นไงบ้างคะพึ่งใคร
ค่ะตอนนี้ก็ขายดิ้งที่พิตตี้รีแลกนะคะ หรือไม่ก็ซอยห้า
พิตตี้รีแลก
ทำงานเป็นกะกะเออ
กะลี ล้อเล่นทำ
กระเทยหรือเปล่ามึงอะ
ทำเหมือนนางนั่นแหละค่ะพิตตี้ เอ็ม ซี นะคะ พิธีกรจ้างได้นะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ Facebook นะคะพึ่งจุบุค่ะเบอร์ศูนย์แปดสามสามหกห้าหกศูนย์นั่นเองค่ะอ๋อ
โอ้โห ไม่น่ามันอยากอยู่สุดท้ายมันจะขายของ
โสดค่ะโสด เน้นย้ำนะคะโสด
ไม่ต้องอะ
โสด
มึงมาอยู่นี่ มึงมึงมาอยู่นี่มาอยู่กับกูมาอยู่กับกูไม่กูไม่กูไม่ไม่ไม่มาอยู่กับกูมาอยู่กับกูมึงพูดอะไรไม่ได้ยินเลยมาอยู่กับกู
โสดมาแล้วครึ่งปี เยี่ยม เยี่ยม
ไม่เอากู
แต่วันนี้เดี๋ยวก่อนจากกันแนะนำร้านก่อนละกันเผื่อใครที่แบบอยากมากินแบบเราอร่อยมากทุกอย่างเลยนะคะ
อ่ะ
ร้านนะคะก็ตั้งอยู่
อยู่
เออ
นี่เลยถ้ามาจากทางเส้นหน้าโรงเรียนสวนสนุกเนาะก็ให้เลี้ยวซ้ายมาเลยค่ะก็แป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
อืมติดกับศิลปินรับก้อย
ช่องสิบเอ็ดค่ะถูกไหมให้ช่อง
ใช่
แซบเวอร์แซบ
สิบเอ็ด
ใช่ค่ะถ้าสนใจก็สามารถโทรมาติดต่อทางร้านก่อนได้นะคะเพราะรู้สึกว่าเราสองคน
เวอร์ นี่น่ะนี่เนี่ย นี่เนี่ย
เนี่ยเนี่ยไม่มีเนี่ยไม่มี
นี่ก็มามาจองก่อนเลย นี
อะไรเนี่ย่ หมวกขึ้นแล้ว
เบอร์เบอร์เบอร์ สามารถโทรมาติดต่อจองก่อนได้
ใช่ใช่เขาเปิดแต่กี่โมงคะคุณขา
ค่ะ
เปิดตั้งแต่สี่โมงครึ่ง
เออเหิง
จนถึง
ห้าทุ่มครึ่งโอ้โห
ห้าทุ่มครึ่งหรือว่านั่งยาวกันไปถูกต้อง
อาหงอาหารก็มีใครอยากจะมาคุยงานกับลูกค้าอย่างพวกเรา
ใช่
เออคอยต้อนรับอยู่
นัดคุยงานร้านนี้ได้
ขายดิ้งอยู่นี่ค่ะ
อ่า
แต่ว่าอยู่ทุกวันอาทิตย์เนาะของเดือนนะคะยังไงก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยกันได้ที่นี่นะจ๊ะอ่าแต่ว่าถ้าอยากเจอพวกเราทั้งสี่คนก็อย่าลืมค่ะ
<laughs> อย่าลืมจ้างงานพวกเราค่ะ
ได้นะคะ
ใช่แล้วโอเคนะวันนี้พวกเราต้องไปแล้วขออนุญาตกินต่อละกันนะคะเจอใหม่เทปหน้าลาไปก่อนบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย พูดเลย
ยังไม่ได้โปรโมท Facebook กูเลย
Contract Productions.
รู้เลยอ่ะ
Hey.
เองอ่ะ
มาให้ขึ้นข้างล่างให้ไง
มากันตามันแก้วค่ะ
มีแฟนแล้วไม่ต้องมีแฟนแล้วไม่ต้อง
ร้อยปอยนะคะ
เฟซบุ๊กมึงขึ้นรูปกับแฟนขนาดไม่มีใคร add ไปหรอก
เออ
อืม
ไอจีมากา underscore ร้อยค่ะ
น้อยโอ้
add ไปก็เต็ม
อ่า โอ้โห
เป็นควันอ่ะ มันเป็นควันอ่ะ
แบบเลิศจริงนะ
เอออ่ะ
เฮ้ย
สาวๆกิน
สุดยอดนะคะ อ๋อแล้วก็จะแซมด้วยไอติมหลายๆรสนะ
ไม่คือควันนี้ก็กินได้นะคะ
มาชิมชิม
ไม่ใช่นะคะ
ควันนี้ก็กินได้
อ่ะลอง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 ต้องลอง
ลองชิมดู
เพลงอะไรนะที่พี่พี่ชอบร้องเพลงอะไร
มา request request มาดีกว่าเอาให้คิดได้มันคิดยากมาก
ผมชอบฟัง
Thinking Out Loud
โอเค
เออชอบมาก
อะไรนะ
Thinking Out Loud
กินได้แล้วเหรอ ยังร้องไม่ค่อยเป็นนะ
เออ
<laughs> จำนวนไม่ค่อยได้
เอาท่อนฮุกก็ได้อ่ะท่อนฮุก
สักท่อนสักท่อน
Baby I I love you till we're seventy แค่นี้พอ
อ่า
สุดยอดนะโอ้สุด
แต่ว่า
แค่นี้ก็รู้แล้วนะ
ไม่ค่อยได้ร้อง ครับผม ก็เป็นร้านไอติมที่ที่ถือว่าเราแนะนำเนาะว่าใครที่อยากกินไอติมในโซนของจังหวัด
อ่า
Khon Kaen นะฮะก็มาที่ร้านนี้ไอติม
ค่ะ
อ่า
ภูเขาไฟนะครับเปิดตั้งแต่กี่โมงนะ
ค่ะ
สิบโมงถึงสี่ทุ่ม
สิบโมงถึงสี่ทุ่มที่ที่ไหน
ทุกวัน อ่าตลาด
ตลาดต้นตาล
ตลาดต้นตาลนะคะ
อ่าตลาดต้นตาลนะครับ ถ้าไม่หาไม่เจอเดี๋ยวก็ inbox มาที่แฟนเพจเราหรือ หรือหรือถามที่เดี๋ยวจะมีเบอร์ขึ้นให้ของรายการนะครับ ว่าอยู่ที่ไหนแล้วก็สอบถามมาได้นะครับ ราคาก็พอดีพอดีนะครับ ไม่
เป็นกันเอง
ไม่แพงมากเป็นกันเอง เดี๋ยววันนี้เรามีโปรโมชั่นของทางร้านก็คือว่า
อ่า
ถ้าใครแนะนำเขาเรียกว่าอะไรแนะนำผ่านรายการเรานะครับ ว่ามาติดได้รู้จักกับผ่านอร่อยเดย์ไทยแลนด์ก็ได้ลด
อ่า
สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ของทุกเมนูเลยนะครับ
เยอะนะเนี่ย
สิบเปอร์เซ็นต์นะ
สุดยอดนะ
ถือว่าเยอะ
โอเคโอเคนะครับแล้ววันนี้เราก็ขอบคุณพิธีกรรับเชิญ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
แล้วก็เบน
คุณพี่เบนด้วยนะคะ
สุดสวยที่มากินไอติมแล้วก็มาลองเพลงให้เราฟังนะครับ
วันนี้ก็อิ่มอร่อยมากนะคะ
<laughs> หนึ่งท่อนด้วยกันค่ะ
ที่สำคัญก็ขอบคุณอ่าร้านไอติม
ขอบคุณมากแล้วกันค่ะ
ไอติมภูเขาไฟ
ไอติมภูเขาไฟ
ภูเขาไฟนะฮะ
นะคะ
ครับ
ที่
โอเค แล้วก็ อี พี หน้าเราจะพาคุณผู้ชมหรือแฟนเพจไปรีวิวร้านไหนหรือไปเล่นที่ไหนนะครับเราจะถามในแฟนเพจได้เลยครับ โอเค
ค่ะ
เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย